สวัสดีค่ะ วันนี้ซ้อแอวมีเคล็ดลับมาบอก การแกงบุกยังไงไม่ให้คันนะคะ ซ้อแอวโทรไปถามคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแกงยังไงไม่ให้คันเนาะ ไปดูกันค่ะ ทำยังไง
ปอกเปลือกออก
อันดับแรกให้เราใส่ถุงมือก่อนนะคะแล้วก็ปลอกเปลือก
ใส่ถุงมือด้วยค่ะ กันคัน
ของบุกออกนะคะ
แล้วก็แกงครั้งแรก
ระวังอย่าให้โดนยางของบุกนะคะ
คันแน่นอน ไม่รู้ว่ามันจะยุบลงแค่ไหน
หั่นบุกให้พอดีคำตามที่เราชอบนะคะ
แต่นี่ทาครึ่ง ทาครึ่ง
บางคนไม่ได้ใส่ถุงมือ
ไม่รู้หรอก
จับบุกเปล่าๆเลยนะคะ
ไม่รู้ไม่เคยใส่ถุงมือด้วย
แต่เขาก็ไม่คันเนาะ
มือจับตรงๆเลย
นี่ขนาดซ้อแอวใส่ถุงมือไว้นะคะ
แกงน้ำเดียว
รู้สึกตรงข้อมือซ้อแอวนี้จะคันนิดๆนะคะ
ไม่คัน บางคนแกง
คันยุบยิบยุบยิบนิดๆนะคะ
เทน้ำทิ้งก็ยังคัน
เพราะว่าโดน
ก็ไม่รู้ว่าถุงมือจากอะไร
น้ำเขาตะกี้เนาะ
เราก็ไม่รู้ อันนี้ว่าจะแกงใส่หมูนะ แกงใส่หมู
ตอนนี้ซ้อแอวได้ตั้งหม้อต้มน้ำใบยะนางไว้รอแล้วนะคะ ค่ะ ซ้อแอวเอาบุกใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาบุกใส่ปุ๊บให้ปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะ สิบนาทีขึ้นนะคะ ซ้อแอวจะปิดไว้ประมาณสักสิบห้านาทีนะคะ เพื่อความมั่นใจนะ ห้ามเปิดเด็ดขาดนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้เลยค่ะ คือเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับไม่ให้บุกคันนะคะ
ต้มผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะ ต้มใส่น้ำ ใบย่านาง ต้นบุกเนาะ ไม่ได้ใส่อะไรอย่างอื่นนะคะ ตอนนี้ก็รอหมู ให้เปื่อยก่อนเนาะ ตามที่เราชอบ แล้วค่อยเปิดแก๊สต้มนี้อีกที
ซ้อแอวจะลงคลิปการต้มหมูย้อนให้ดูด้วยแล้วกันนะคะ อันนี้ซ้อแอวต้มหมูกับเกลือนะคะ นำเกลือใส่ไปประมาณ ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ เอาหมูใส่ไปต้ม
ต้มหมูไว้นะคะ
รอให้หมูเปื่อยก่อนนะคะ
ถ้าอยากกินหมู
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ในแกงบุกกันนะคะ
แกงใส่หมูคือต้องแยกต้มหมูไว้ก่อน โอ้โห
ตอนเราเอาหมูใส่หม้อแกงบุกนะคะ ให้เราเอายอดมะขามใส่ไปด้วยเลยนะคะ แกงพร้อมกันไปเลยนะคะ เราจะได้รสชาติอร่อยเปรี้ยวอร่อยยอดมะขามแบบบ้านๆเลยนะคะ อร่อยกว่ามะขามเปียกอีกนะคะ พอบุกสุกได้ที่แล้วนะคะ เมื่อกี้ซอแอลเอาหมูใส่ลงไปแล้วเนาะ เอาหมูใส่ลงไปแล้ว แล้วก็เอาพริกแกงค่ะ ตามด้วยปลาร้านะคะ
ใส่พริกแกง
ปลาร้าซอแอลก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ ไม่ ไม่เกินหนึ่งช้อนนะคะ
คนให้กินมากเลย
ให้เข้ากันปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดอีกรอบนะคะแล้วมาเปิดชิม
ไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
ปรุงรสตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ
นี่ เห็นหรือเปล่าคะ
ของซ้อแอล ของซ้อแอลรสชาติกำลังดีแล้วนะคะ
ฝนเริ่มตกแล้วนะคะเสียงดัง
เปรี้ยวเค็มนัว
แกงใส่ขาหมูนะ
กลมกล่อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งข้าวเหนียวกันต่อนะคะ
ป้าแอ๋วชอบกินกับขาหมูนะ
ให้เรานึ่งข้าวเหนียวประมาณสักสิบกว่านาที ข้าวที่อยู่ด้านล่างหวดก็จะสุก เราก็พลิกกลับด้านให้ด้านบนลงไปข้างล่าง ด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็ปิดฝาต่อ เพื่อให้ข้าวเหนียวสุกเท่าๆกันนะคะ อ่า ตอนนี้ข้าวเหนียวสุกแล้ว ก็ยกลงมาใช้พายคนนะคะ เพื่อระบายความร้อน ที่อยู่ในข้าว เวลาเราข้าวใส่ถุงหรือว่าใส่กระติบไว้มันจะได้ไม่แฉะเนาะ
ข้าวเหนียวแสนอร่อยนะคะ
เราจะได้กินอร่อยๆนะคะ คนสักพักหนึ่งอะค่ะ ไม่ต้องคนนานมากก็ใช้ได้แล้วค่ะ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งแกงและข้าวนะคะ
นี่นะคะ แกงบุกป่าใส่ขาหมู ไม่คันค่ะ แกงครั้งแรกผ่านนะคะ ส่วนใหญ่ชอบกินกับข้าวเหนียวนะคะ อืม อร่อยค่ะ อาจจะชอบอาหารแบบบ้านๆแบบนี้นะคะ อาหารชาวชนบทเราเนาะ อร่อยค่ะ ทำครั้งแรกถือว่า ใช้ได้ค่ะ ไม่ใช่แค่ใช้ได้นะ อร่อยเลยแหละ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ชมตัวเองเนาะ พูด อาจจะเป็นแบบ รสชาติที่เราชอบเนาะ เราก็ อืม อร่อย
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ซ้อแอลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ